มองกระปูของกระพุดพี่น้อง วันนี้กาทักทายสบายดีต้นแดงๆพี่น้องมาจุทุกคนได้เลยมื้อนี้กาแม่สิไลกาสิพาพี่พาน้องไปหาขุดกระปูพี่น้องกระปูกับกระปูหน้าพี่น้องแม่สิไลก็บ่ได้กินแต่หึงนะนะเพราะว่าแม่สิไลก็บ่ได้มาผู้เดียวมากับบ่าวคำไพ่เพิ่นบ่าวสิไลค่าขนดินทรายพี่น้องกับพอสิไลเพิ่นมากับน้องสาวอีกผู้หนึงกับแม่น้องกิบกับน้องกิบพี่น้อง แม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งแม่สิได้ในเด้อพี่น้องพอมีกำลังใจนะพี่น้องเฮ็ด ไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้หยังพี่น้องนี่ มาขุดกระปู หันน้องสาวอีกผู้หนึ่งกับพี่น้องหันลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย หัน เก็บหยังล่ะ
นางเอียงนะ
หมากเอียงเนาะเขาเอิ้นนะ
เธอก็บ่ได้ใช่บ่เห็นเกือบกิ้งนึง
หมาก อีหลูบเนาะหมากอีหลูบ
มักรูปเขา
หมากกระลูบพี่น้อง <laughs> แม่จิไล่ก็เอิ้นบ่ถือ
มักลูกเขามักลูก
พูนแม่น้องกิบกับเพิ่นย่างมากกับเบ้าคำไพ่เพิ่น น้องกิบเพิ่น พูน กันย่างมาหลายๆเด้อพี่น้อง ไปไปขุดกระปูวันนี้นั่น
เนาะ ปูปูไปทางปูลูก มามาพ่อเดี๋ยวมากระดูกนะน่ะโอ้ยซ้ำจับปูจะกระโลงเนาะ โอ้ ไปนะ
เก่งจังเลยจะ
เอาคู่นี้เอาแล้วว่าคู่บ่
กูมึงจะไม่รู้เว้ยของกูกูหอยชอบอยู่
หอยชอบบ่ มาแล้ว ไปพูด
เช้าไข่แล้วบ่
น่ะป้าถามนั่นลูก
เช้าไข่แล้วบ่ล่ะ
เช้าเร็วเช้าเร็วสิลูกเออไม่ไม่เอาขามา
โอ้ยเพิ่นมาเช้าเลยพี่น้องหันมาขุดกระปูนำกันน้องกิบเพิ่น
ไปไป
จุค่อยก็สิไปหาขุดพุ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
กระปู
โชคชัยไปใช้โชคชัย เพิ่นจะไปขุดกระปูพี่น้องมึงเนี่ยนะ <laughs> ชงผมกับป้าที่โตพี่น้องเอ้ย <laughs> แล่นแล้วพุ่น นั่นกับเบาขับไพ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นก็ขุดกระปูอยู่แม่เพิ่นก็ ไปขุดกระปูนำกันพี่น้องไปสิได้หรือบ่ได้นะ พี่น้องเห็นแล้ว
อุ้ยตื่นเนาะ
น้องสาวเพิ่นขุดตื่นพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่ตื่นนะ
เออตื่นเนาะ
ยาได้ขี่กระหนวดได้ ยาครบได้
อืม นั่น เพิ่นบ่อยากครบได้พี่น้องเอ้ยนั่น
โตแม่แล้วโตผู้
ตัวแม่ตัวเถิก
อ่าโตแม
ว้า ตัวแม่โอ้ยมาแล้วมันเบิ่งก่อนสิไล่บ่
่ อู้ทรงสิมันเนาะ
คุณเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่าวคำพ้องบ่าวบ่าวคำไพ่เพิ่นก็อยู่พี่น้องเอ้ย ขอคุณเบิ่งก่อน นี่บ่เนาะ นี่แน่เป็นหยัง อยากได้กบเด้พี่น้องอยากได้ก็อยากได้อยากได้ อยากได้กบเฮ้อแน่เป็นหยังกบ โอ้ยได้อยู่เนาะ โอ้ยดินมันอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ดินมันอ่อนเพราะขุดอยู่พี่น้องฮะ ว้าวดินมันอ่อนคือว่าคือบอกเข้าใจเนาะพี่น้องดินมันชุ่มพี่น้องเอ้ย ไปตำไผ่เพิ่นเอิ้นแหมมาขุดพี่พี่น้องเอ้ยพูนพักกันอยู่แคมพายเพิ่นมึงนี่หัวเด่นนั่นโดนอยู่พี่น้องพูน มาเถินเพิ่นเอิ้นขอกไปก่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่
นี่เด้
ห่าน พอสิขุดเบิ่งก่อนมานี่ พุ่นแม่น้องกิ๊บเพิ่นขุดอยู่พุ่นพี่น้องมีแต่เด็กน้อยอยู่นี่ หันเครียดบ่หัน โอ้ยบ่แม่นขี้ก้อน <laughs> ก้อนขี้ดินพี่น้อง <laughs> ก้อยระบาเครียด คนก็ขับรถแน่นๆแน่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยหัน โอ้ยพอใส่เกิบแน่โชค บ่ย่านเพิ่นเว้าของแท้ไม่ใช่ของปลอมพี่น้อง <laughs> หันเอื้อยสิจับบ่ให้จับเด้อพี่น้องเอ้ยหัน หันเอ้ยเพิ่นก็เต้นแย่งๆเพิ่นเช่าละไข่พี่น้องเอ้ยหันเพิ่นก็มาขุดกระปูนำมื้อนี้ ห้วยได้ตัวแม่ อ่าตัวตัวแม่พี่น้องมาแล้ว เบิ่งจกเบิ่งก่อน ห้วย ซ่อนกันตีนี่
กบหวะ
กระปูตัวแม่อีกแล้วอุ้ยมันเด้อพี่น้องเอ้ย มันห้วยแม่กระปูนะตีกระปูหินอันนี้ กระปูหินพี่น้องหันมันบ่คือกันพี่น้องหัน อันนี้กระปูหน้านี่กระปูหินกระปูอิหยังก็สิเอาเบิดเบิ่งมานี่ หาก็ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย ตัวตื่นตัวเลิกเออเนาะ มันก็มีตัวตื่นตัวเลิกพี่น้องเอ้ย อืมตัวแม่อีเดียวโอ้หมานเด้อพี่น้องเอ้ยตัวแม่นี่ คำว่าเป็นลูกก็ให้ได้แต่ตัวแม่นี่เป็นหยังเนาะนี่ กระปูกับตัวแม่
โอ้ยเนาะ ค่อยๆขุดจ้ะจ้ะ
สิวัดหัวคนมันบ่เฮ็ดก็ได้
สามหูเฮียงกันคักขนาดโลดสามพี่น้อง
สามไอ้น้องมาอยู่ร่วมกันเด้เนาะ
อ้าว
ในเรากระปูนี่ โอ้ดินกระดิ่งดินดำดำชุ่มเนาะ
ดินมัน มันขุดง่าย
อืม หัก จักจักจักหูไรได้สิวัดหัวคนนี่ มันบ่จักนี่
พอแล้ว พอทงแล้ว
ว่าได้บ่ ห่วย มันคือบ่ไว้เถอะ
โชคเอ้ยว้าย
บ่ได้บ่เฮ้ย
เนี่ยแล้ว
มันก็คือนั่นแท้
โชคเอามาโชคคู่นะโชคให้ป้าพี่โชค
นั่นเลย ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โอ้ยน้องว่าโชคหน่อยนี่กัน ตัว
เพดาเอามาให้ป้าแน่คู่นะ
ตัวแม่
โชคตัวผู้
ตัวผู้
พี
ตัวแม่หรือตัว่ผู้เจ๊
ไล่ได้ไล่ได้ ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้หรือตัวแม่เจ้านะ
ใช้ได้ละออกแล้ว
ถึงหรือยัง
ยังยังยัง
อืมน้องเช้าแม่น้องกิบ เลิกกว่าหมู่
นะเขียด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 เขาหูหูเขาเขียด
เขียดทีหลัง
เขียดกูบ่ เข้าบ้านเขาไปหูกับปูแล้ว
ไป โจกกระปูโชค
เอ
เยอะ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 
อได้เขียดได้เขียดออกแล้วบ่ เขียดเขียดไว้ไว้คุบให้มันได้หันคุบคุบคุบโอ้ท่านเขียดบ่นอท่านบ่
ท่านท่านท่าน
ป้าทุกคนว่าท่านพี่น้อง เมืองแน่ชงเพิ่นกะเฮียพี่น้องก้นกะเฮีย <laughs> เออคุบเขียด ได้ปะล่ะ
นี่
ป้าตุนี่
สองตัวละ
นะโทษได้เขียดแล้วพี่น้องเอ้ย
กี่สองตัว
ลูกภาษาเบียดพี่น้อง เอาย่อไปแย่มา ปีนละขึ้นละ อ่านเพิ่นขึ้นบ่ได้ <laughs> เพิ่นขึ้นบ่ได้พี่น้องเบิ่งแน่นะ <laughs> อ้า
มาป้าเอาขึ้นมา หนึ่งสองสาม
แป๊บ มาล้อมล้อมกบไรเพิ่นว่า ล้อมมึงเพิ่นสิได้บ่ นั่น นั่น เบิ่งขอกระสุขุดเปลี่ยนเพิ่นก่อนพี่น้อง ได้อยู่เนาะ ปูกับปูหรือหัวโกบ ได้ให้แม่เป็นหยัง โอ้ยเด้อเนาะ มือวะมือวะ อื้อ อื้อหากินก็ไปหายังพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้วเนาะ ได้อยู่ ว้าว
อืม
เห็นบ่ อ่านชงเพิ่นกับก้นขี้ออกแล้ว อ่านอีดาก็นั่งเผาอยู่นั่งเผาอ้ายจกกระปู
ก่อน
คุยก่อนมาลาแล้วมั่งเสียมถึงน้อง
มา
ออกก่อนดา เห็นนะบ่ จกเอามานี่ นึงมันไพ่ขึ้นในลามันนึงขึ้นกระปูอะไรน่ะ
ไม่หนึ่งกูอะไร
<laughs> ดึงกระปูอะไร เพิ่นเว้าอายปุ้ยพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังหาย
บ่เชื่อ
เพิ่นจกบ่ออกง่าย
แข็ง
ครบให้แน่เป็นหยัง ของแม่น้องกิ๊บเพิ่นก็ฮู้ใหญ่ดุนน้ำกันว่าเพิ่นจะได้กบบ่พี่น้องเอ้ย
คือเลิกแท้
ไม่เอาเกที่หน้านี่แม่
เอามา
คือไงวะล่ะ พอคือวะ
ใช่ โอ้ว่าคำไพ่เพิ่นมานตะเกียบที่หน้าเนาะเอาใส่คู่นี่ลูก เอาคู่เฮานี่
ใช้คุกขาวน่ะก็ได้
ใส่คู่ขาวเฮาบ่กินหยังมาแดง <laughs> โอ้ยดอก เด็กอันนี้เนาะ พวกคนก็สิได้กินอยู่บ่กบเขียด อ๋อตึก ได้อยู่รามเสียมหนึ่งเนาะ พอมันนึก นี่นะ นี่นะบ่ อะไร
ไม่มีอะไร
โอ้ ขอรอเพิ่นได้กบพี่น้อง ขออะไรว่าอะไร ไทยออกมาซะด้วย ขอรอว่าเพิ่นได้กบขอก็ได้ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้อง ค่อยนี่หมานแล้วหมานตัวแข็งพี่น้อง ในตัวแม่จุ๊บจัว อืมจิกดาก่อน
ฮึฮึ ฮึ ฮึฮึ
กบ
ฮึ
กบ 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 กบบ่ เขียดเขียด ไปแล้วข้างล่างหันดิ หัน เจ้ามึงบอกคำไพ่เป็นสิได้บ่พี่น้อง มีบ่ เขียดบ่ โอ้ขอว่าบ่มีดอก เพิ่นก็ขุดอยู่หั่นนี่ รู้ใหญ่บ่
เนี่ย
ซับแล้วบ่
มันจั่ว
มันจั่วพี่น้องเพิ่นซับแล้ว
น้ำมันแตก
น้ำมันแตกชั่วเพิ่นว่า <laughs> กระปูว่าแตกชั่วหรือหยังแตกชั่ว อ่านเพิ่นขุดได้กระปูเด้อพี่น้องฮะ พุ่นเด็กน้อยสองโตเพิ่นกะพร้อมย่างมาบ่มีเวียก ประกันหาขุดกระปูพุ่นอยู่แต่พุ่นเขาอยู่พี่พี่น้องเอ้ยฮะ นั่งทายอยู่หันเด้อ ขุดกระปูกันเด้อ อ่าน อ่านน้องกิ๊บก็ขึ้นกรมมักศิลาพี่น้องเอ้ยหัน เพิ่นปีนขึ้นกรมมักศิลาสิไปเอามักศิลาหัน เอาอย่างล่ะ เอามักศิลาบ่ กิ๊บ ขึ้นกรมมักศิลาบ่ เพิ่นปีนจะไรมักซิดา ให้อ้ายเพิ่นเอาให้ก็ ทั้งเต้าพี่น้องทั้งกะคุทั้งกะแข้ง อ่าน ลูกเบียดลูกแก้วนี่นั่น เห็นนะพี่น้อง พอก็จะขุดเบิ่งก่อนเห็นในหูมันพี่น้องกระปูนะ <laughs> กระปูออกมาโคกแล้วหาอยู่หูพี่น้องเอ้ยมันไต่ออกมาแล้วพี่น้อง พ่อกระปูจักมากระปูออกมาแล้วนะพี่น้อง เห็นเห็นอยู่พี่แล้วพี่น้องเอ้ยปลาตัวกระปูกะตูลำอือคือพี่น้อง กระปูก็มีหลายสีตัวขาวตัวลำพี่น้องนะ น้องกระปูคอยก็ได้หลายเติบละ คอยก็สิเริ่มเมื่อละแต่เว้นมันสิค่ำแต่พี่น้อง เก็บผักขี้ชมก้อนบัดนี้ เก็บผักขี้ชมพอได้แกงใส่ ก่อน น้อง ผักขี้ชมกับผักขี้ขมอยู่น้ำกัน มันเกิดอยู่น้ำกันนะพี่น้องเอ้ยบุ้งแน่เขียวอุ้มทุ่มนะ พอก็สิเก็บเอาก่อเก็บเอามาหนึ่ง อ๋อตัวงามมาดีเก็บก้อนบัดนี้ งามมาดีหรอเนาะผักเกิดธรรมชาติบ่มีสารเคมีมันก็อร่อยดีดีพี่น้องเอ้ย มันเกิดอยู่น้ำกันพี่น้องมีแต่รางบักไอ้ใหญ่มันอียะมันพี่น้อง เก็บเอาก็ นี่แบบนี้ได้พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย พูดกินทั้งงาทั้งน้อยมันแซ่บดีแบบนี้นี่ มีแต่รางมันใหญ่มันผักขี้ชมยามนี้ มันพอมันเกิดหึงเลยเนาะ ควายอร่อย มันหลายได้พี่น้องเอ้ย อืม อืมงาม งามงามงาม มาหักอยากเป็นดอกแน่เลยพี่น้องเอ้ยดอกก็เอา ไม่พูดกินมัน นี่โอ้ตายเลยพี่น้องเอ้ย มุนเขาคอน มุนเอาผักขี้ชม อืม อืมผักขี้ชมก็เอาผักขี้คมก็เอา ไม่ต้องเลือกพี่น้องไปหนึ่ง กินโดดนะ เอาเบิดเลยนี่ แบบนี้เดี๋ยวมันแสบ โอ้เบิ่งก่อนเอาไปไว้ก่อนนี่เห็นมันงามเสียเอาหนึ่งก่อน อ่าตึก วางหมดไงมัน งามแล้วพ่อได้ผักขี้ชมพี่น้อง มาเบิ่งผักขี้ชมแม่สิได้สิหลายๆสำไดเนาะสิมาหนึ่งเนาะ เมื่อเมื่อแล้ววันนี้มันค่ำจะเป็นมันค่ำเนี่ยเมื่อหาเฮ็ดกินให้ยาก ยานบ่ามันลึกขึ้นเมื่อคืนนี่บ่าวสิไล่ก็เจ็บเพิ่นบ่ได้กินพี่น้องกินตอนเช้าพี่เมื่อหาเฮ็ดกินก่อน ชมก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยก็ก็สิเมื่อก่อนมานี่ มาพบกันเตือนปะ ตอนนี้เขาก็ฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเขาก็จะไปหาหนึ่งเข้าแล้วเข้าก็ท่านนึง พอสิไล่เพิ่นก็ท่านใดคนมินชายพี่น้อง ไปหาหนึ่งเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้ก็บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยอุ่นข้าวเย็น ข้าวว่าข้าวเต็มข้าวเต็มติ๊บพี่น้องเอ้ย อุ่นข้าวเย็นก่อนจึงจะเอ็ดน้ำกระปูนะพี่น้อง เอ็ดแก้วกระปูพี่น้อง กินกับหนึ่งผัก แต่ว่าสีไปได้เพิ่นก็สิเท่าพี่น้องเอ้ยพ่อก็สิไปหาเฮ็ดแนวอื่นท่า
เยอะจอกนะ
ออกพี่น้องเอ้ย ทีหนึ่งสิพักกระดำนะพี่น้องคอยไป ขอผักกระดำเขามา อันนี้ก็ต้มให้แจ้ว มาสิไปโตเลยพี่น้องเอ้ย กระปูใส่หม้อกันพี่น้อย ต้มกระปูให้แจ้วกินกับหนึ่งพักผักรำ
อืม
อีหยังลูก
อืม
เอองามมันจะครบมึงเอ้า
เอามา
กระปูเดี๋ยวได้พี่น้องก็จะต้มก่อน
แม่เอาหมูในกบมันกบ
อืมเป็นได้กบบ่าวกำพองคนพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่ไปงอนแล้วจะไปต้มให้แจ้ว
ทำไม
ยัง เกียด ใส่หม้อตีใส่ไปงอกกันพี่น้อง
อีแม่พุ่น อีแม่พุ่น
เอาเขียดใส่หม้อไปต้ม คนแจ้วกินกับ หนึ่งพัก ผักขี้ส้มผักขี้ขม หนึ่งกับ ผักอันนั้นพี่น้อง หัวหาพันกีบพี่น้องคือว่าซาบาท
มือมือเบิ่ง
ห้าหนึ่ง กับผักขี้ส้ม ปลูกธรรมชาตินะผักกระดำ เน้น
กระลำ ก็บักแล้วมา
กระดำหนึ่งกินกระปุนกระปู
ดึงเอา
เออ เขาจะเอ็ดไปแทรกไปแทรกแบบนี้พี่น้อง
ใช่ก็ คือคือคือ ได้กันได้กันว่า
บ่เคยกิน ตอนนึงขอกระโปรงก่อนพี่น้องเอ้ยขอกระสิหนึ่งพักก่อนมาดิ กระปูชุกละ หนึ่ง โอ้ย
แต่
วางบอกมึงก็ยังนอนนะ <coughs> โอ้ยจะเป็นไอเนาะ พักที่แม่สิไล่ล้างเบ็ดนั่นพี่น้อง พ่อก็จะเอาพักที่ชมลงลุมน้อย พ่อก็จะ พ่อก็ลืมเห็ดพี่น้องเอาผักกระดำลงลุม จะได้ชุกไว้ เจ้าเจ้าลูกก็อยากนอนนะพี่น้อง อ้าว ไอพี่น้องเลย <coughs> แม้จะไม่ได้ก็เป็นไอแล้วมันจะมันไหม คนกระปูกันพี่น้อง กระปูกันพี่น้อง หอมขอกระด้างเลยละ งอกไปนะ เพิ่นกาสิ พัดปิ้งไก่ใส่ผักพี่น้อง สีมือของเพิ่น อะไรแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิตำแจ่ววันนี้ เพิ่นเขาชูตำแจ่ว
เอาเพื่อคำพองเลย
น้องหนึ่งพักกระชุกแล้วขอกระชิปงก่อน บ่าวสิไปได้เพิ่นจะพัดผักพี่น้อง ปรุงนึงก่อน โอ้ยน้ำมันแห้งนะ หนึ่งผักกระดำกับผักกระชุม
ชิมแน่
บ่าวคำไพ่เพิ่นบ่ซิมแน่เพิ่นว่าข้าวก่อน ยังสิได้ซิม เพิ่นเอาพริกใส่หม้อแล้วก็ สิเอาไก่ใส่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ไก่เพิ่นก็สุกแล้วเพิ่นจะเอาผักลงเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จองทันมีพี่น้อง จองหักแล้วท่านน่ะซื้อ พัดผักพี่น้องของบ่าวสิได้เพิ่น พัดสิไก่พี่น้องเอ้ย เป็นแต่น่าทานพี่น้อง เอาพูดไทยสละ เป็นแต่กินพี่น้องเอ้ย ว้าวเซฟสีวิไลเพิ่นเฮ็ดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งขอกะสิชิมเบิ่งก่อนบัดนี้ บ่าวสีวิไลเพิ่น ชิมมันก่อนพี่น้องยังฮ้อน เฮ้ยพี่น้องเชฟสีวิไลเพิ่น อืม ปาโถ ทอดไข่หนึ่งพี่น้องผัดผักหนึ่งเซฟสีวิไลทั้งนั้นพี่น้อง ทอดกับจะป้งเลยพี่น้องเอ้ย สุกนะ อยากกินข้าวแห้งนะ ผัดผัก ว้าว คำไพ่ มา บอกบอกคำไพ่เพิ่นไปกินข้าวเมื่อคืนมาดึกพี่น้องเอ้ย
มาเรียกไปกินข้าว
แซ่บบ่
ครับ
ประกาศ ผัดผักพี่น้อง ผักแซ่บเลยพี่น้อง <coughs> กันในพี่ก็ไอพี่น้องเอ้ย เป็นไอมา อืมแบบนี้มาเลิกกินข้าวกันนะพี่น้องเอ้ย อืมแมงปลาจู อืม ก็แม่สิบได้กินข้าวได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง แม่สิบได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามชมแม่สิบได้ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ แม่สิบได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งแม่สิบได้นี่เด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้อง คลิปนี้ก็พอสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ